ครับ วันนี้ช่องพร้อมsmileของเราก็จะ หาสาระมาให้ ท่านผู้ชมสักนิดนะครับ คือว่าวันนี้เรา เห็นขวด น้ำดื่มที่เราดื่มไว้ เยอะ เราก็จะเลยมาลองทำ ทดลองการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆก็คือขวดน้ำเปล่า แต่ว่าเราก็ต้อง แกะฉลากออกด้วยนะครับ เพื่อไว้ ให้แสงได้ส่องถึงนะครับ ถ้ามีฉลาก มันก็จะทำให้แสง ส่องไม่ถึงนะครับ ต่อไปก็เป็นไข่ไก่ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลานะครับ เพื่อที่เราจะได้มาใช้ผสมกันง่ายๆ เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ตอกไข่ลงไปในถ้วยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ ผงชูรสและน้ำปลาเทลงเข้าไปเลยนะครับ เทไปเลยนะครับ ชอบเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป มันไม่มีอัตราส่วนตายตัวนะครับ ผมใช้โอ้มากเลยครับ ขนาดนี้ น่าจะทำให้ พืชของเราหรือสัตว์ของเราชอบนะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำปลาเข้าไป เหมือนการไข่เจียวนะครับ ถ้าใครชอบเค็มชอบอะไรก็ใส่เข้าไป จะเขย่า ใส่นะครับ น่าจะพอแล้วมั้ง ใส่นิดนึง ภาพจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับอ๋อตี ตีจนให้มันเข้ากันเลยนะครับ แล้วมันเนี่ย ใส่ไข่เจียว เมื่อเราคิด น่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับโอเคครับ ครับก็ตี คนไข่เข้าไปให้ มันเข้ากันนะครับ เราก็ทำง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีในครัวเรือน แต่ว่าประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้น ผู้รู้เขาบอกว่า มี มากกว่าราคาของไข่ไก่ผงชูรสและน้ำปลานะครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ กรอกใส่ขวดไว้รอนะครับ ก็จะเทใส่ ขวดไว้รอนะครับ ไว้ที่จะบรรจุต่อไป เพื่อที่ผมใส่แบบนี้ก็เพื่อจะได้ สะดวกในการ แบ่งใส่ขวดอื่นด้วยนะครับ จะหนืดๆสักนิด เพราะว่ารูเป็น กลวยกรองนะครับ ผมจะ ทำให้มันไหลเร็วๆนะครับ รอสักนิดนะครับ อ๋อหกแล้ว แต่ก็ระหว่าง ที่รอ ก็ดูสัตว์เลี้ยงหลังบ้านผมนะครับ นี่ก็หนึ่งตัว นี่ พวกเป็ดอีเหลียงนะครับอายุได้1 เดือนแล้ว เดินมาเดินมาปิ๊บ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  มีอยู่7-8 ตัวนะครับก็มี ไก่ชิวกี้เข้ามาแทรกด้วย ครับต่อมาเราก็จะ เตรียมน้ำไว้ใส่ในขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้น้ำประปานะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับสำหรับที่ ไข่ผงชูรสและน้ำปลาที่เราผสมไว้แล้ว เราก็กะโดยประมาณนะครับใช้ แต่ละขวดไม่เยอะนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะใส่ลงในนาข้าว หรือ ผสม ให้สัตว์กิน หรือใส่ต้นไม้ก็ได้นะครับเพื่อช่วยในการ ปรับปรุงสภาพ และ เมื่อเราใส่ลงไปในดินก็สามารถปรับปรุง คุณภาพของดินได้นะครับ ใส่โดยประมาณนะครับไม่ได้ใส่เยอะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิด เป็นสีแดง เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดฝา เขย่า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 นะครับ เขย่าทิ้งไว้ เราก็ไปตั้งไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ หลังจากที่เรา ได้ผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ ตากแดดนะครับเพื่อจะทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงได้ง่ายๆเรียงไว้เลยนะครับ ไม่ต้องมี ขั้นตอนพิถีพิถัน วางไว้เลย ง่ายๆเราจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก แล้วก็เขย่าด้วยนะครับ เพื่อจะให้ ผงชูรสและน้ำปลาเรา เขย่าเข้ากัน ก็เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับช่องของพร้อมsmile ขอบคุณในการ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ